ขั้นตอนการเรียกดูรายงานทั้งหมดนะครับ การเรียกดูรายงาน Daily Check ในรูปแบบปฏิทินนะครับ เรามาที่เมนูสรุปเครื่องมือตรวจเช็ค เราเลือกแผนกนะครับ เลือกวันที่เลือกเดือนที่เราต้องการดู ก็จะแสดงหน้านี้ขึ้นมานะครับ ประเภทครุภัณฑ์เป็นประเภทเครื่องและจำนวนเครื่องที่มีในแผนกนั้นๆนะครับ อย่างเช่นลำดับที่1นะครับ ARM วันที่2ถึงวันที่31คือมีการตรวจเช็คทุกวัน เครื่องพร้อมใช้งานทุกวันนะครับ แล้วเรามาดูลำดับที่10นะครับ เครื่อง ECG ทำการตรวจเช็คตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่16และวันที่17นะครับ ที่เห็นเป็นกากบาท คือในวันที่17มีการตรวจเช็คเครื่อง แล้วพบว่าเครื่องตรวจเช็คไม่ผ่าน เครื่องไม่พร้อมใช้งาน แล้วหลังจากวันที่18ถึงวันที่25นะครับ เครื่องไม่พร้อมใช้งานอยู่ในระหว่างการดำเนินการซ่อมหรือรออะไหล่ถ้าเมื่อเราติ๊กเครื่องไม่พร้อมใช้งาน แล้วเราเข้าไประบุสาเหตุ เครื่องก็จะส่งไปที่รายงานการแจ้งซ่อมทันทีนะครับ ในวันถัดมา เครื่องที่เราตรวจเช็คไม่ผ่านจะไม่กลับมาให้เราทำการ Daily Check จนกว่าเครื่องจะขึ้นสถานะซ่อมสำเร็จนะครับ วันจะเห็นได้ว่าวันที่ 26 เครื่องกลับมาให้ทำการ Daily Check อีกรอบนะครับ แล้วท้ายกระดาษก็จะระบุออกโดยหน่วยงานไหน วันที่ออกเวลาจะเป็นปัจจุบันนะครับ เราสามารถ Export เป็น Excel ได้นะครับ เพื่อใช้ตรวจมาตรฐานหรือตรวจภายในแผนกภายในหน่วยงาน หรือนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้นะครับ ในส่วนของรายงาน เราสามารถดูรายงานได้ทั้งหมดนะครับ เช่นการแจ้งยืม เราเลือกวันที่ แล้วกด Search หน้าจอก็จะแสดงวันที่แจ้งยืม ชื่อผู้แจ้ง ความเร่งด่วน แผนก ส่งสำเร็จนะครับ ผู้ส่ง ระยะเวลาในการส่ง นะครับ ก็จะระบุ ทั้งหมด การคืนครุภัณฑ์ การคืนครุภัณฑ์ก็จะแสดงเลขครุภัณฑ์ ชื่อเครื่อง วันที่คืน เวลา แผนก ผู้รับคืนนะครับ ส่วนการบำรุงรักษา และสอบเทียบนะครับสองเมนูนี้จะหน้าตาเหมือนกัน นะครับ เราก็เลือกวันที่เหมือนเดิม ก็จะแสดงรูป เครื่องนะครับ due date ในการ PM นะครับ หน่วยงาน เลขครุภัณฑ์ ชื่อเครื่อง แล้วก็จะแสดงสถานะนะครับ Part Fail แล้วก็ในส่วนของ Detail เราสามารถติ๊กดูได้นะครับ แบรนด์ อะไร โมเดลอะไร Serial Number อะไรนะครับ แล้วก็จะ มีเอกสารแนบในการ PM และ Cal แนบทุกครั้งนะครับ ส่วนการแจ้งซ่อม เลือกวันที่เหมือนเดิม กด Search ก็จะแสดงวันที่ซ่อม ชื่อผู้แจ้ง ชื่อผู้รับงาน เลขครุภัณฑ์ ชื่อเครื่อง แผนกที่แจ้ง วันเวลาที่ซ่อมเสร็จนะครับ แล้วก็สามารถดู detail ได้ว่า สาเหตุหรืออาการที่เสีย และเรา แก้ไขหรือดำเนินการ แบบไหน แล้วก็มีเอกสารแนบเหมือนเดิมครับ ในการซ่อม เพื่อปิดงาน รายงาน Daily Check เราก็สามารถดูได้ก็เลือกวันที่ที่เราต้องการดูเหมือนเดิม และกด Search ก็จะแสดงสถานะ ครุภัณฑ์ แผนก วันดำเนินการ ผู้รับผิดชอบสถานะนะครับก็แสดงรายละเอียด อย่างเครื่องไม่พร้อมใช้งานก็จะแสดงเครื่องพร้อมใช้งาน หน่วยงานต่างๆนะครับ เราสามารถดูรายงานได้ที่เมนู รายงานเราสามารถทุกรายงานสามารถ ดึงข้อมูลออกเป็น Excel ได้นะครับ เพื่อ นำไปใช้ประโยชน์ ต่อไปครับ ในส่วนของการทำ Diary Check และขั้นตอนการดึงรายงานก็ประมาณนี้ครับ